สวัสดีทุกคนที่เข้ามาชมไลฟ์วันนี้นะครับ
สิ่งทุกอย่าง
ความคิดล้วนเกิดจากจิต
ความฝันกำหนดทิศทางเดินทั้งสิ้นที่เคยคิดเดิมๆพูดเดิมๆทำแบบเดิมแต่เราคุยกันแปลกๆต้องในทัศนะของอิสลามบอกว่า
วันนี้ ตอนนี้เขาต้องคุยกันกลางคืน เดิม
เราเนี่ยไม่ได้อยู่ตามลำพัง พระเจ้าสร้างสองอย่างมาด้วยกัน นั่นก็คือมนุษย์ และญิน มนุษย์และญิน มินันจินนะติวันนาส นาสคือมนุษย์ญินก็คืออีกสิ่งหนึ่งที่ถูกสร้างขึ้นมา แต่เราทำงานกับอารมณ์ของคนคนนั้นจริงไหม แล้วที่เป็นปัญหามันเราไม่ได้เป็นปัญหากับคนคนนั้น แต่เราเป็นปัญหากับอารมณ์ของคนคนนั้นจริงไม่จริง เป็นเพราะอะไร เป็นเพราะเขาอ่อนแอเป็นเพราะเขาเข้มแข็งเขาอ่อนแอเขาจึงควบคุมอารมณ์ไม่ได้ เขาไม่ได้รับการฝึกเขาไม่ได้รับการ เทรนหรืออบรม คนเราทำงานมีความขัดแย้งตามปกติจริงไหม ความขัดแย้งเป็นเรื่องปกติจริงหรือไม่ ความขัดแย้งคืออะไรความเห็นไม่ตรงกัน ใช่ไหม คือความขัดแย้งเรื่องเดียวกันนี่แหละมองกันคนละมุมกลายเป็นความขัดแย้งได้ แต่ เพราะฉะนั้นเราจึงบอกว่าความขัดแย้งเป็นเรื่อง ธรรมดา เป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องธรรมชาติที่มันเกิดขึ้นอยู่แล้วมีอยู่แล้วแต่ที่มันไม่ธรรมดาและไม่เป็นธรรมชาติก็คือ ความขัดแย้งที่มาพร้อมกับความรุนแรง ความรุนแรงในที่นี้หมายถึงอะไรพฤติกรรมไง มันมาพร้อมกับพฤติกรรมได้แก่อะไรคำพูดไง การกระทำไงสิ่งที่ออกมาจากนี้เกิดจากอะไรเกิดจากภายใน instinct ข้างในของเราความเชื่อของเราที่มีอยู่ข้างในความเชื่อมาจากอะไรความเชื่อมาจากความคิดความคิดคิดยังไงความเชื่อจะเป็นอย่างนั้นความเชื่อเป็นยังไงไปดูที่คำพูดของเขาไปดูที่การกระทำของเขาความคิดเป็นยังไงความคิดมาจากความเชื่อความเชื่อไปสู่การ อะไรพฤติกรรม แล้วความคิดเรามาจากไหน ความคิดจึงมาจากความรู้ ถ้าจะเปลี่ยนพฤติกรรมถ้าจะเปลี่ยนความเชื่อเขาได้จะต้องให้ความรู้ แล้วความรู้มันจะมาได้ยังไงไปเปิดหนังสืออ่านก็ได้แต่น้อยคนที่จะอ่านแล้วรู้เรื่องแล้วเก็บเข้ามาได้มันจึงต้องมีการฝึกอบรมมันจึงต้องมีวิทยากรมาพูดมาบอกมาอธิบายมาเข้ามาสอบถามมาเข้าใจมันจึงต้องมีโค้ช มันจึงต้องมีวิทยากรอาจารย์มาบอกเขาอาจจะไม่ได้เก่งไปทุกเรื่องผมไม่ได้เก่งไปทุกเรื่องแต่ผมรู้ในบางเรื่องและหลักการหนึ่งก็คือว่า รู้ แล้วจงบอกเล่าต่อไปสิ่งนี้อารมณ์ของคนเรากำลังทำงานกับอารมณ์ของคนเราไม่ได้เพียงทำงานกับเขาแต่เราทำงานกับอารมณ์ของเขาเราจะบริหารจัดการของเขายังไงเมื่อรู้เช่นนี้ว่าตอนนี้เขาถูก ควบคุมด้วยอารมณ์ อารมณ์เป็นจุดอ่อนไหวมากที่ญินชัยฏอนมารร้ายมันกำลังทำงาน เทพของเรากำลังอ่อนแอ พอรู้อย่างนั้น เราจะเริ่มให้อภัยคนได้มากขึ้นไหม อ๋อที่เขาฉุนเฉียวขนาดนี้ตอนนี้เขากำลังถูก ญินครอบงำทำใจให้นิ่งนิดหนึ่งฟังให้มากขึ้นไต่ตรองให้มากขึ้น
ดีๆนะครับมานำเสนอในไลฟ์ของ OYES ส่วนวันเวลาเนี่ยเราก็จะกำหนดแล้วก็แจ้งไปอีกทีในเพจนะครับ ขอบพระคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาชมไลฟ์ในวันนี้นะครับ
สานพลังคนเสริมพลังทีมสร้างพลังองค์กร เรามาช่วยกันครับให้กิจกรรมสร้างคนให้คนไปสร้างทีมและทีมไปสร้างองค์กรเราจะได้ทำงานกันอย่างมีความสุขครับความสำเร็จต้องมาพร้อมๆกับความสุข
ครับ
Oh yes เราอยากจะนำเสนอเรื่องนี้ครับ Oh yes Oh yes ขอบคุณครับ
ครับผม
แล้วเจอกันข้างหน้าครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ